สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะทำการศึกษารูปแบบการพัฒนาโรงเรียนแห่งนวัตกรรม กรณีศึกษานะคะ ได้แก่โรงเรียนบ้านหนองกรดวิทยา อยู่ที่อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ผู้วิจัยได้แก่นายเอกสิทธิ์สันประสิทธิ์ค่ะ ค่ะสำหรับงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1 ค่ะ ศึกษาองค์ประกอบของโรงเรียนที่เป็นต้นแบบของนวัตกรรมนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็ศึกษาความต้องการค่ะ ในการเป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม เมื่อศึกษาองค์ประกอบและศึกษาความต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาสร้างรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนแห่งนวัตกรรมค่ะ จากนั้นก็ประเมินรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนแห่งนวัตกรรมค่ะ
ค่ะสำหรับกรอบแนวคิดนะคะ อันที่หนึ่งคือเขาก็จะไปศึกษาเอกสารก่อนเกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ของโรงเรียนนวัตกรรมนี้นะคะ จากนั้นเขาก็จะมีการรีวิวหรือสังเคราะห์ออกมาให้ได้องค์ประกอบของ โรงเรียนแห่งนวัตกรรมนะคะของในเรื่องนี้นะคะ เมื่อได้องค์ประกอบแล้ว ก็จะมาหาความต้องการ ของในการเป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรม โดยความต้องการนี้ ได้มาจากไหนก็คือการโฟกัสกลุ่มในโรงเรียน บุคลากรครูหรือผู้บริหารในโรงเรียนช่วยกัน นำเสนอว่าเราต้องการ ให้โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนนวัตกรรมแบบไหนมีความต้องการแบบไหนค่ะ จากนั้นเมื่อได้ความต้องการแล้วเราก็มาร่างรูปแบบ ในรูปแบบของโรงเรียนนวัตกรรมของเรื่องนี้นะคะเขาได้มาอยู่ มีอยู่ 5 รูปแบบด้วยกันมี องค์ประกอบในรูปแบบมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันก็คือมี 1 วัตถุประสงค์ 2 หลักการ 3 กลไก การดำเนินงาน 4 วิธีการแล้วก็ 5 การประเมินผลนะคะ จากนั้นเมื่อได้รูปแบบแล้วก็นำรูปแบบไปประเมิน มีจะประเมินอยู่ 2 ด้านด้วยกันคือประเมินความเหมาะสมและความเป็นไปได้ว่ารูปแบบเนี้ยในโรงเรียนเราสามารถทำได้ไหม ค่ะ จากนั้นเมื่อประเมินแล้วประเมิน จากใครบ้างเดี๋ยว อธิบายเพิ่มเติมนะคะ และจากนั้นถ้าเราประเมินว่ารูปแบบนี้เราได้แล้วนะสามารถทำได้นะโรงเรียนนี้ได้ก็จะได้รูปแบบ ตามหัวข้อที่เราต้องการเลยค่ะจะได้รูปแบบของ การพัฒนาโรงเรียนแห่งนวัตกรรมค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับ วิธีการดำเนินงานการวิจัยนะครับ เราก็จะแบ่งเป็น 3 ระยะหลักๆ เลยนะครับ ระยะที่ 1 คือศึกษาองค์ประกอบก่อนนะครับ ระยะที่ 2 คือการสร้างรูปแบบนะครับ พอเราศึกษาเสร็จเราก็มาสร้างรูปแบบของเรื่องที่เรา จะทำการวิจัยนะครับ ในรูปแบบนี้ก็คือรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนแห่งนวัตกรรมนะครับ และระยะที่ 3 ก็คือการประเมินรูปแบบนะครับ โดยระยะที่1เนี่ยมันก็จะประกอบด้วย 2 ขั้นตอนนะครับ ก็จะมีในขั้นตอนการศึกษาเอกสารและองค์ประกอบต่างๆ ในส่วนนี้ผู้วิจัยก็จะ ศึกษานะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบการพัฒนาที่ผู้วิจัยได้ดำเนินงานวิจัยนะครับ และ2ศึกษาความต้องการตรงนี้นะครับ ศึกษาความต้องการเป็นความต้องการของใคร มันก็ต้องเป็นความต้องการของโรงเรียน ซึ่งเราได้มาจากไหนก็คือได้จากการที่เราโฟกัสกลุ่มเหมือนที่คุณครูแตงพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือนำเรื่องเข้าที่ประชุม สอบถามคุณครูผู้บริหาร นะครับ หรือว่าจะรวมทั้งกรรมการคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อที่จะได้ ความต้องการว่าโรงเรียนเรามีมติที่เป็นเอกฉันท์ว่า เราต้องการพัฒนาโรงเรียนในรูปแบบนี้นะครับ ตัวผู้วิจัยก็จะได้ ดำเนินการในระยะต่อไปก็คือระยะที่2ก็คือการสร้างรูปแบบ ซึ่งการสร้างรูปแบบก็จะมี2ขั้นตอนนะครับ ก็คือมีการศึกษาแนวทางจากโรงเรียนต้นแบบที่มีความเป็นเลิศนะครับ ซึ่งโรงเรียนเราอยากพัฒนารูปแบบตรงนี้ เราก็ต้องมีต้นแบบที่ดีและมีความเป็นเลิศนะครับ ก็เราก็ไปศึกษาดูงานจากตรงนั้นนะครับ
นะคะ
ศึกษา รูปแบบต่างๆนะครับ ในจากโรงเรียนต้นแบบที่มีความเป็นเลิศนะครับ เป็นเบส ระดับที่2ครับ ระยะที่2ขั้นตอนที่2ครับ สร้างรูปแบบในการพัฒนาก็คือสร้างรูปแบบนี้ก็ต้องนำรูปแบบที่เราได้ศึกษามานะครับ มา พัฒนาในบริบทที่เป็นโรงเรียนของผู้วิจัยนะครับ และระยะที่3ครับระยะสุดท้ายก็จะเป็นการประเมินรูปแบบ ซึ่งก็จะมี2ขั้นก็คือเป็นการประเมินความเหมาะสมนะครับ และประเมินความเป็นไปได้ ซึ่งในส่วนนี้เราก็จะต้องมีความคิดเห็นนะครับ ความโดยผู้ทรงคุณวุฒินะครับ โดยที่ตรงนี้ก็จะมีผู้ทรงทั้งหมด 5 ท่านนะครับ เอาเมื่อกี้เมื่อสักครู่ลืมบอกไปนิดนึงครับ ในการ ก็จะมีการศึกษาแนวทางตรงรูปแบบครับ ก็จะมีในส่วนของผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยนะครับ คณะครูที่จะช่วยประเมินในรูปแบบตรงนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะนำไป ได้รูปแบบการพัฒนาของโรงเรียนของผู้วิจัยนั้น ในลำดับสุดท้ายนะครับ ก็จะมีการประเมินตรงนั้นด้วยครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ที่ไปศึกษา โรงเรียนที่เป็นเบสอะค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ ไปศึกษาดูงานนะคะก็จะอาจจะเป็นการสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์ผู้บริหารสัมภาษณ์ครู ของโรงเรียนนั้นค่ะ
ค่ะจากการนำเสนอนะคะก็จะเห็นได้ว่า หากเราทำวิจัยเกี่ยวกับรูปแบบการพัฒนานะคะก็จะต้องมีการศึกษาก่อนศึกษาก็เพื่อสร้างรูปแบบแล้วก็ต้องมาประเมินค่ะสำหรับกลุ่มเราก็มีหัวข้อนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะมีท่านใดมีคำถามไหมคะ